ต่อไปนะครับก็คือตัวคิคุที่แปลว่าฟังนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณอาจจะคุ้นกับคิคุนี้มากกว่า ซึ่งมีความหมายว่าฟังเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงไหน คือคิคุเนี่ยครับมันคือมงใช่ไหมประตูบานใหญ่ๆแล้วก็ไอตัวเนี้ยครับมันคือมิมิที่แปลว่าหู หูในประตูบานใหญ่ๆมันคือเอาหูไปแนบประตูฟัง ซึ่งไอตัวคันจิคิคุตัวเนี้ยครับมันจะมีความหมายของการฟังที่ลึกล้ำไปกว่านั้น เพราะว่ามันมี radical หูก็คือมิมิ10ก็คือจูใช่ไหมเลข10อะเลข10อะแล้วก็จะมีอันนี้ครับคือตาคือเมะแบบปกตินั่นแหละ แต่มันนอนอยู่เฉยๆ อันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์ทางบ้านนะครับที่มาชี้แจงให้ฟัง อันนี้ก็สะดวกสบาย แล้วก็สุดท้ายก็คือโคโคโรเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่ทุกที่อยู่ทุกเวลา อ่ะมันรวมกันก็คือ อันนี้ครับมันฟังด้วยหูด้วยตาแล้วก็ด้วยใจ แบบเต็ม10เลย มันก็เลยเป็นการฟังที่แบบใส่ใจมากกว่า การฟังที่แบบฟังให้ได้ความ ไม่ใช่ฟังแบบฟังด้วยหู ฟังหูทวนลมไปเฉย เพราะงั้นเพลงส่วนใหญ่ ก็จะใช้อันนี้ คิดว่านะ คือถ้าจะเอาให้มันมีความหมายลึกซึ้งใช้อันนี้ดีกว่า โอเคไหมครับ โอเค